เรามาร่วมสนุกกันกับเกม coding วันนี้เรามาช่วย Sonya ลากเส้นไปตามชุดคำสั่งเพื่อเก็บไข่ เมื่อเก็บไข่ได้แล้ว ไปรวมไว้ด้านข้าง วันนี้ Sonya จะเก็บไข่ได้กี่ฟองนะ พร้อมกันหรือยังครับ มาเริ่มกันเลย ไปทางขวา เก็บไข่ได้1ฟอง ไปทางขวา เก็บไข่ได้2ฟอง ลงด้านล่าง ลงด้านล่าง เก็บไข่ได้3ฟอง ไปทางขวา ขึ้นด้านบน เก็บไข่ได้5ฟอง ไปทางขวา ลงด้านล่าง เก็บไข่ได้4ฟอง ลงด้านล่าง ไปทางซ้าย ลงด้านล่าง เก็บไข่ได้3ฟอง ไปทางขวา ไปทางขวา เก็บไข่ได้1ฟอง เย้ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว Sonya เก็บไข่ได้19ฟอง เพื่อนๆเก่งมากเลยครับ